สวัสดีนะครับ ผมยศสุริการ CGG คอมกูกาดนะครับ วันนี้เราพบกับเกม Stacking นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ผมเพิ่งลองโหลดมาเล่นดูครับ ซึ่งแบบว่ายังไงอะ เกมนี้มันดูน่ารักดีนะครับ ก็เลยโหลดมาเล่นดูว่ามันจะน่ารักหรือเปล่านะครับ เห็นเดี๋ยวนี้มีคน cast เกมสยองสยองกันนะครับ ผมก็เลยลอง cast เกมแบบน่ารักน่ารักดูบ้าง นะครับ Start New Game Original Adventure อันนี้ผมลองเล่นนะครับ โอเคก็ชื่อนี้ไป โอเคนะครับ คือนี่คือลองแบบว่ามันลื่นไม่ลื่นนะครับ อันนี้ก็มาเล่นจริงๆละนะครับ <coughs> โอเค The Blackmore Stack ครอบครัว Blackmore เหมือนไทย โอ้ว้าว โอ้พ่อสวัสดีครับ ป้าป้า โอ้สวัสดีลูก Gather round everybody ทุกคนรวมตัวกันอัลเบิร์ต อาร์เจน่า อาบิเกล และเนิร์ดและเธอด้วยอันส์ เฮ้ย โอ้ ขอโทษชาลีที่ฉันไม่เห็นนาย เพราะว่า นะ ฉันมีข่าวแบบว่าโคตรน่าสนใจมาให้เลย เฮ้ย ข่าวอะไรครับพ่อนี่คุณมาไทยหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ลูก พวกเรากำลังถังแตกในช่วงนี้นะลูกนะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ พ่อต้องออกไปทำงาน แล้วก็เดี๋ยวพ่อจะกลับมานะจ๊ะลูกนะ ฮะ อ้าวไปแล้ว1 อาทิตย์ต่อมา ชิบหายแล้วพ่อมึงไปไหนโคตรนานสามีมีชู้แน่เลย กูรอตั้งนานแล้วเป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ย ข้าวไม่ได้กินกูนั่งอยู่ตรงเนี้ย อุ้ยเชี่ย หยุด เด็กๆ ฉันต้องการพวกเด็กๆ เพื่อที่จะไปทำงานนะเฮ้ยงานอะไรครับ งานแถวไหนอะ No you can't take my children ยาวไปนะ Don't worry mom ไม่เป็นไรแม่ เราจะทำงานแล้วก็เราจะกลับมาให้เร็วที่สุด ไม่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 ลูกอย่าไป แต่กูจะไปอะ มึงไม่ต้องไปไอ้จิ๋วมึงอยู่นี่แหละ กูต้องการคนงานไม่ใช่แคระไอ้สัตว์ ลูก โอ้เกินมาตัวน้อยเนาะ1 เดือนต่อมา ฮะ อะไรเนี่ย แม่เราติดกับแล้ว บักบารอนมันจับเราแล้วก็เด็กๆ อยู่ใน Royal Train Station เราออกไปไม่ได้ แม่ผมจะตามอัลเบิร์ตไป ไม่ได้นะลูก ลูกตัวแค่นี้ลูกจะไปทำอะไรได้ บาลอนมันอันตรายนะลูกนะ อย่าเลยลูกอย่าไป แต่ผมจะไปครับแม่ อย่ามาห้ามผม อย่างที่บอก Blackmore Family เชียร์มิสเว็บแอนนอนเมสหรือแค่ address ไปแล้ว อุ้ย ประตูเล็ก แล้วสถานีใกล้ๆ โอ้ดวงจันทร์สวยจังเลย เออ นี่อะไรเนี่ย เออลุงครับ ผมขอติดรถไปได้เลยไหมครับ ผมว่าผมจะมีอะไรต้องทำนะครับ อ้าวไอ้เฮียนี่ กูไม่ทันอนุญาตเลยมึงขึ้นไปแล้วเหรอ ไม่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  มึงลงมา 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 นะนะผมขอไปหน่อยนะครับนะนะเห็นแกเด็กน้อยตาดำๆหน่อยนะครับ โถ่กูบอกให้มึงลงมาไงสัตว์ บลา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  มึงมานี่ มึงมานี่ เออแค่นี้ก็จับผมไม่ได้แล้วครับ Let's see how fast we go ดูซิมันจะไปเร็วแค่ไหน ไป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  โอเค เออ เชี่ยใครเอาโนเกียมาวางแถวนี้ว่ากูตกรางเลยสัตว์เอ้ย ไหนดีครับไหนครับไม่เห็นมีนะครับไอ้โนเกียอะไรของคุณเนี่ยไม่เห็นมีเลย เอาเป็นว่านายลง ไม่ต้องกังวลหรอกเจ้าหนู ไปอะไรวะ เออครับครับครับ ผมชาลีแบ็กมอร์ผมตามหา พี่ชายที่ชื่ออัลเบิร์ต และดูน่าสนใจเนี่ย ฉันได้อธิบายว่า อะไรวะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอ้โห กระดุกกระดิกไปนะครับ กระดุกกระดิกไป ดูหน้านะครับ <laughs> เหมือนไอตัวนั่นนะครับ ที่อยู่ในรถ แหละรถปั้นจันในเรื่อง Toy Story นะครับ เหมือน ให้ชาลี กด Q Don't be afraid shock the frog that listen to help Good luck finding your brother Charlie โอเค ไปเลย ไปเลยชาลี ชาลีแชปลิน หนังเงียบหนังเงียบเหมือนกัน ก็เดินไปนะเดินไปเดินไป อุ้ยเชี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย Please I can't work call anymore Don't even Easy kid just looking my brother Albert. Huh? Albert and I were forced to shovel call and start manage except but he still เฮ้ยอะไรวะกูอ่านไม่ทัน Where is the kid? I'm gonna push him out. กูไม่รู้ He still go room in order kid but you won't be able even if you start over. ฮะอะไรนะ And it's like go up never listen to me. I'm going to where a chain go down the main platform then the striker.
เมื่อกี้มันพูดอะไรนะครับ Alright, <laughs> see talk see this adult <laughs> Try looking them royal but sure that you're doing to someone so tiny. Hey อย่ามาว่ากูตัวเล็กนะเว้ย Easy things like get all three people to end guild and leave lot take down the main platform to strike union. โอเค Charlie Blackmore โอเคนะครับ ว้าว สถานีรถไฟ ในสุดรถก็มาถึงแล้ว สถานี 943 4โหกุญแจ Keymaster is late again. มันจะมีการมาเปิดงานอะไรสักอย่างแถวๆนี้นะครับ โอเค ชาลี ไปกันเลยชาลี ไปเลยชาลีช้อปปิ้ง กด back on the door กดคลิกซ้ายเพื่อที่จะ inside the door อ๋อ กดคลิกซ้ายเพื่อเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็ขยับ อ๋อ เฮ้ย เจ๊นี่ เฮ้ยลุง ability all special ability can be used to puzzle to use them. กด E เพื่อใช้ครับ ไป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 เหี้ยไป สวัสดีครับ What do you say? ขอทางหน่อย ขอทางหน่อย อ๋อ โอเค The what that league guy อะ Fair pay อ๋อ เหมือนมีการประท้วงของชุมนุมอะไรสักอย่างครับ ไอ้ซอส เหี้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้สัสไอ้สัส โอเค เราไปกันดีกว่านะครับ หลีกทางไปเด็กน้อย หลีกทางไปเตี้ยกวนตีน เฮ้ยสัตว์ Make your own way กวนตีนละ ผมว่าขอทางหน่อย ทางพ่องดิ กด Q ไอ้นี้ Key Master Finish โอเค Untacking ก็คลิกขวานะครับ อ๋อ โอเค Hey, need some help over here. เราก็ไปหาเขานะครับ He firing over here. โอเค ผมไม่รู้นะครับว่าเขาต้องการทำอะไร แต่ก่อนอื่นเราต้อง เดินไปนะครับ สวัสดีครับ Are you loose? กูก็หลงทางเหมือนกัน Oh my your wonder <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ค่อยๆไปลุงสวัสดีครับ ผมไม่ไปโรงเรียนเหรอวะ <laughs> ผมไม่ไปครับผมเด็กโดดเรียนครับ เอาสวัสดีครับ เฮ้ย นี่อะไร เฮ้ย key master เฮ้ย key go away can you see that I'm listening ระวังไปไกลๆตีนกู กูกำลังพักผ่อน stack กดตัวเลยนะ เมื่อกี้ลืมไปละ กด E ใช่ป่ะ ลุงสวัสดีครับ Children should not be alone gather in number เนี่ยนะครับ ผมไปคุยกับพวกชุมนุมก่อนเอาพี่อยู่ดีครับ สวัสดีครับ Hi get small อ้าวเฮียว่ากูเตี้ยอีก กูสูงกว่ามึงอีกนะ ตัวจริงกูอะ อันเนี้ย กูไม่ไปโรงเรียนกูหนี สวัสดีครับ One is situation resolved before level โอ้โหเชี่ย โอเค หาตัวที่เล็กที่สุดนะครับ เพื่อเราจะ stack เข้าไปนะครับ ก็หญิงเสื้อฟ้าคนนี้ก็ เฮ้ยเอา stack ไม่ได้ stack ไม่ได้ ชิบหาย นี่ล่ะ stack นี่เรียบร้อยครับ ฮะ อะไรเหรอ Hey you what the is this he got a big key on his hand. Oh I saw that. I saw you. Tag อ๋อ tag ก็ tag go away I am not playing with you กูไม่เล่นกับมึงไอ้สัตว์ อ๋อโอเคนะครับ ผมเข้าใจละ ก็ทุกตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปครับวันนี้ tag ไอสัตว์ไปไกลๆเด็กเหี้ย tag ไปไกลเด็กเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ tag ไอเด็กเวรแม่งลุมมาเลยใช่ไหม เฮ้ยเจ๊เจ๊ stack จีบชา ชาติดคอเชี่ย จีบชาไหมครับจีบชาไหมจีบชา กูไม่แดกชากูแดกกาแฟ ขอโทษครับขอโทษขอโทษ